อยู่บ้านนอก บ่อึดแนวอยู่แนวกิน แต่ว่าอึดอยู่แนวเดียวพี่น้อง
สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อมื้อนี้น้องโตเกียวกะพามาเลาะตลาดพื้นบ้านพี่น้อง มาหาอาหารพื้นบ้านเนาะซึ่งว่าตลาดนี้นะ ขายถูกพี่น้องเพราะว่าบ่ผ่านแม่ค้าคนกลางเนาะก็คือเป็นชาวบ้านที่เพิ่นหาแล้วก็มาขายเองอยู่ในตลาดนี้เลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องโตเกียวสิพาไปเลาะเบิ่งว่ามื้อนี้จะมีอะไรบ้าง มาหาซื้อแนวกินให้แม่หวาก่อนนี่เห็นผลไม้ด้วย ผลไม้กับเป็นผลไม้ที่นำเข้าจากไทยเบิดเลยเด้อพี่น้องนี่ มีชิ้นงัวนำชิ้นหมู ปอมักแตงมักแตงพื้นบ้านนะหน่วยใหญ่ได้อพี่น้องสีขาวนะน้องน้อยเบิ่ง หน่วยใหญ่เนาะ ไปมาดู ปอพัฒนามีมีแต่มังหุงนำได้น้องน้อยกินบ่บ่เนาะเฮาสิเอา เฮาสิซื้อมาตำเอง ว่ามีแต่มังหุงนำ
แม่แม่ยังว่าเป็นพัดเสร็จฮะ
โอ้ลืมเอาคันห่มมา แล้วดูนี่อ๋อ
ว่าอันจ่าเท่าไรก็อันตั้งแต่นี่
สามสิบ
พี่น้อง
อ๋อสามสิบ
สามสิบพันพี่น้อง
เบิดแล้วบ่จ่าเท่าอันถ้ายืมไปจ่าเจ้าเบิดได้ถ้าจะเอาหอยมาวางขาย
หกสิบ หกสิบบาท ตัวน้อยเนาะแม่เนาะ คันตัวใหญ่อยากได้อยู่ได้นี่
หัวเลย เบิดแล้วบ่จ่าเจ้า
มะกอกก็มี
ถ้าจะมาวางหอยขายนี่
โอ้ยเขียดน้อย เล็กกินเล็ก อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ็ดซอย
อันนี้เฮ็ดอันเฮ็ดกระด้างเด้อนี่พี่น้อง
นี่นี่นี่อืดเถียงนี่
บ่ได้แก่บ่แม่
หลายอยู่
บ่ได้แก่ปานใดบ่
บ่
ถุงเท่าใด
ที่พันหลาย นี่พักนี่ก็มีนะแม่ก็เก็บมา แม่หา
นี่พี่น้อง เห็ด
แซ่บแซ่บกินของในจะแซ่บมัน
ผักหยังเกาะ ผักหยังเกาะอันนี้
อาหารบ้านนอกมันละแซ่บแท้
ผักหยังเกาะ ผักขี้ส้มขี้ส้ม
ตรงละสิบ พักอันแบบว่ามันบ่ได้ขมได้พักอันนี้
ส้มบ่
มันอ่อนได้ยังอ่อน
โอ้
มันหากก็เกิดใหม่
ถุงละสิบพูขึ้นหน่อยๆนี่
โดยโดยแม่ขายซ้ำนั้น
สองถุงสิบห้าได้บ่ สองถุงสิบห้าได้บ่
สองถุงที่มากครับแม่ให้จ้ะเพราะว่ามัน
แม่เจ้าเก็บมาเองบ่นี่ อันนี้ ป้าพี่น้องเบิ่งเขียดน้อยเท่าใดนี่แม่
อืมพอดีแกงใส่นี่ก็มี
เท่าใดนี่ฮะ เขียดน้อยเท่าใด
สามสิบ
สามสิบพันหาเองบ่
สามหากก็ขาย
หาเองบ่
เด้อเด้อ
สามสามสิบพัน
จงทงนี้ห้าสิบไป
หกหกสิบบาท
แม่ขายให้
เฮาสิเลาะเบิ่งก่อนเฮาเองโอ้ยตั๊กแตนคือตัวน้อยแท้เนาะหกสิบบาทพี่น้องถาดนี้
ลวกเอานี่บ่ทันได้ขัวนะลวกไว้ให้นะ
อืม
ไม่ว่าตัวดิบๆนี่ก็มีนะตัวดิบดิบๆแห้ง
ตัวน้อยโพด เออตัวดิบก็มีพี่น้อง เท่าไหร่ตัวดิบ เท่าไหร่แม่
ห้าสิบ
ห้าสิบ ห้าสิบพันกีบ เอาเอาอันนี้ก่อนเฮาเลาะเบิ่งก่อน แม่มีตังทอนไหม เธอเอาใบน้อยให้เอา ผักขะแยงก็มีเอาไว้แถม ไว้แถมหน่อไม้ <laughs> อะ เดี๋ยวเราสิไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะว่าเราสิซื้อหยัง
นี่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 
ได้แล้วแม่
เดือตรงเดียว
ได้แล้ว ทอนเงิน <laughs> อิหยังอันนี้
สังขยาลูก
สังขยา
แซ่บได้
เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
อันนี้ไม่เขียนนะนะ
อันนี้เป็นร้านแรกพี่น้อง
อยากให้ อยากให้ชิมเด้
สองถุงสิบห้าแม่นบ่
ถุงห้าพัน
สิบพันทงละสิบเออ
อันนี้เห็นได้ เอ อ
คนขายมาแล้วมันเบิดแล้ว
โอ้ยถ้าเจ้าถ้าเจ้าถ้าเจ้าดีๆแล้วก็จะลง YouTube ด้วยน่ะ
สิบห้าพันทางว่าเขาต่อเจ้าเขาให้ทอนห้าพันแล้วบไดิยินว่าพอแล้วบไดิยินเด้อ
นั่นขายแพงลง YouTube แม่น อันนี้ก็มีเด้อพี่น้อง มักบวบ
แป้ม
เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งก่อน
อันนั้นแม่ลูกสังขยาแม่จะขายแม่มานเด้
เราเลาะเบิ่งก่อนแม่
อ้าว
ไป เลาะเบิ่งก่อน มักหุ่งมักแตง อิหยังอะนะ
เป็นเพียงคือสิตี
ปลา กับมัน มันเทียนแม่นบ่
มันแซง
มันแซง อืม ไปเลาะเบิ่งก่อน หนูลืมเอาขนมมา โอ้โฮ สะออนแนวอยู่แนวกินยามนี้เนาะพี่น้อง บ่อึดแนวอยู่แนวกิน แต่ว่าอึดอยู่อย่างเดียวพี่น้อง <laughs> ไผรู้ลองคอมเมนต์มาเบิ่งพี่น้อง เอาอันนี้หา อ้า เขียดพี่น้อง เขียดอีโม้หรือว่าเขียดนาใหญ่เนาะ ป๊า หลายอีหลีพี่น้อง สะออนเด้ ออนซอนอาหารยามนี้พี่น้อง บ่อึดบ่อยากแนวกินเนาะ มีผักชี ผักอีตู่ มีส้มผัก อันนี้คือยอดมะอึพี่น้อง หรือว่ายอดฟักทองนั่นแหละเนาะ อันนี้หมากกะทัน น้องน้อยอยากกินพี่น้อง ตากล้องอยากกินเนาะ เดี๋ยวจัดให้ อันนี้เขียดน้อยเนาะพี่น้อง นี่แม่เพิ่นกำลังเลือกเลย อยู่ทางฝั่งไทยมีขายบ่พี่น้อง ถ้าบ่มีเดี๋ยวน้องโตเกียวเอาไปขายให้เนาะ <laughs> อยู่ธาตุพนมเด้อพี่น้อง นี่เฮากะเลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง น้องน้อยอยากกินอันนี้ หมากกะทันพื้นบ้านเด้อพี่น้องอันนี้ มาเบิ่งร้านนี้ดูมีอิหยังพี่น้อง เขียดหลายเนาะยามนี้ แม่เพิ่นก็อยากกินเขียดพอดีเลย แม่เพิ่นว่าโอ้ยอยากกินเขียดโม้เด้ ปิ้งเขียด เขียดยามนี้หามันแซ่บเด้อพี่น้อง นี่สิให้เบิ่งเขียดทางใน ถุงละ
สี่สิบบาทพี่น้อง ซาวพันกีบ นี่ เดี๋ยวต้องโตเกียวสิเปิดให้เบิ่งเนาะ นี่ ตัวใหญ่นะ มันแซ่บกินกับปีมักถั่ว เออ กินกับตำบักถั่วเนาะพี่น้อง แล้วก็ตำบักหุ่งเนาะ นี่ อันนี้ก็เขียดคือกันพี่น้อง อันนี้ก็คือหอยจูบหรือว่าหอยขมนั่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเขียดเนาะ น้องโตเกียวเลือกก่อน ถุงละสี่สิบบาทหรือว่าซาวพันกีบพี่น้อง ถือว่าถูกเนาะ ถูกกว่าตลาดเดะ ถ้าเราซื้ออยู่ตลาดเซโนในเมืองน่ะแพงกว่านี้พี่น้อง แต่ว่าตลาดนี้หาถูกเนาะ ตลาดแบบว่าบ้านนอกเราหั้นนะพี่น้อง นี่ เอาสองถุง น้องโตเกียวว่าสิเอาเมือเฮ็ดปิ้ง แล้วก็เฮ็ดเมนูหยังก็ท่าติดตามชมเด้อพี่น้อง แล้วก็เราได้ผักขี้ส้มด่างขมมาเนาะ สิเอาไปแกงใส่กันหรือว่าเมนูหยังก็ต้องท่าลุ้นเด้อพี่น้อง น้องโตเกียวสิไปถ่ายลงอยู่ที่ช่องสาวลาวเซโนfamily เด้อ ส่วนช่องนี้เป็นช่องสำรองเนาะ นี่ อันนี้ก็คือหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่พี่น้อง เฮ็ดเป็นถุงเนาะ ถุงละยี่สิบบาท ไกลแต่พอกินเนาะ โอ้ อันนี้เขียดขาค่ำพี่น้อง ไผรู้จักแหน่เขียดขาค่ำพี่น้อง ก็คือพื้นท้องสิเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็โตใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะ
เจ้าเฮ็ดอะไรเอาเอ้ย
การกลางคืน
เออการก็คือในห้วยบ่
ไปตามไปอ้อย
อ๋อตามใบอ้อยพี่น้อง สาวพัน <laughs> สิได้เอาเขียดขาค่ำแล้วบัดนี้
เงินทอนเจ้า
หกสิบ
ใจเด้อ
หาเองบ่นี่เอ้ยหรือว่าซื้อต่อเขามา
ซื้อแน่หาแน่
ปา ซื้อแหน่หาแหน่เนาะพี่น้องแบบไผบ่ได้มาขายกะ
หาเองก็บ่ไหวแล้วมันอึด
เอามาขายให้เพิ่น ป้าเขียดคือหลายแท้ทางหน้าพู้น เอาเอื้อยเอาสองถุง เขียดน้อยนี่จับยากได้พี่น้องเพื่อสิจับได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยเปิดจะได้ตัวหนึ่ง
เนาะ
ส่งเท่าไหร่ ส่งมาสิบพันกีบ
สิบพัน หน่อไม้ไร่พี่น้อง
เอาไม้บง
แซ่บแท้หน่อไม้ไร่หน่อไม้บงบ่ อีหมองนี่คือแห้งตัวใหญ่พี่น้องบาดนี้เซ็ตโลด ปลาอยู่โหน่งอยู่นี่แห้งตัวใหญ่เบิ่งนี่
ต่ำเดียวหั่นละ
บ่ตัวนี้ใหญ่กว่าถุงเท่าใดแม่
เก้าพัน
นาน คือตัวน้อยแท้วะ อืม ไม่เป็นไร
เอาซื้ออีก
คือสิให้ซื้อหลายแท้
ของกิน ซื้อมากินของที่พันมันนั่นน่ะ
ก้านเองบ่แม่
เออคาดเอง
เอาถุงหนึ่ง
ค่อยก็มีแต่ผักบัวผักหอมมันแล้ว
อีหยังอันนี้มัน
อืมหนึ่งมัน
พี่น้องมาเบิ่งบ้องนี้น้องมาเบิ่งตัวใหญ่ก็บ้องหั่นใดฮะ
อืม
เอาถุงหนึ่งเนาะ
อืม
ถุงหนึ่ง
หัวเพิ่นนี่ยังได้กินหลาย
มันสิหลายโพดละ
เอาหมดก็ลดนะจ๊ะ
อ้าวเจ้าชื่อเมื่อขังไว้
อืม พยายามมันตาย
อืม
ปลามีฮอตเทา
ข้าวก็มีหอยก็มี
พี่น้องเบิ่งเทาถุงเท่าไหร่แม่
หอย สิบพันกี่
สิบพันพี่น้องยี่สิบบาทนี่
หอยก็มีเท่าก็มี
หาวในห้วยบ่แม่ดัวไหนา
บอบอนะน้องน้องน่ะ
หนองนา
เออบ่มีหรอกข้าวนะหวยใช้ลูกกินดอกข้าวหวย
โอ้โฮ
ป้ามัดเท่าไหร่นี่แม่
เออ ห้าพันกี่
ได้หลายเนาะ
เยอะนะ
<laughs> หอยก็มีนะคะพี่น้องหอยจูบหลายแดะมีเกือบทุกร้านเลยเขียดก็มีหามองนี่ผัดแถมผักอันนี้นำ <laughs>
เขียดเด้อลูกเด้อทงซ่าลูกทงซ่า
พี่น้อง <laughs> ฮานี่ผัดแถมทั้งแถมทั้งผักทั้งเขียด
มา มาหลายแฮ่งมีโพรโมชัน
ว่าแล้วบุอยากซื้อแต่ฮานฮานทมิตรโผเราขายค่ะนี่
โพรโมชันหลายร้านนี้
<laughs> แม่นพี่น้องน้องน้อยว่าแห้งโปรโมชั่นหลายว่าแล้วบุอยากซื้อหลายฮานทมิตรค่ะฟ้าแถมผักพร้อมสิบพันไก่ตะโคซื้อเนาะ
นี่พักก็คือพักน้ำสิลูก
ชาว ถุงเท่าไหร่ก็แม่
ทงซ่าลูก
เอามัดใส่กันแล้วบัดนี้สบายเนาะเกาะเอาพี่น้องบุงบ่อนเกาะเพิ่น
แตงได้ลูกบ่าวว่าทงสิบเด้อ
หน่อไม้ไร่บ่นี่
ยังอยู่แม่อยู่เฮือน
หน่อไม้ไร่บ่
เออน้ำไม้ไล่นี่เด้อลูกบอกอยู่ดีๆนี่ทง
โอ้
ป้าน้องเบิ่งเพิ่นปอกนะ
เศร้าทงเศร้า นี่
หน่อไม้หลายยามนี้เพิ่นสิแบบเหี่ยวล่ะพี่น้องแบบนี้เนาะ
เออ มันมันปรุงใหม่มันปรุงน้ำหมอกอันนี้
หน่อไม้น้ำหมอกพี่น้อง
เออน้ำไม้น้ำหมอกลูกหามาเมืองจานนี่
ถุงเท่าไหร่แม่
ทงสิบลูก
น้องน้อยอยากกินแกงเหรอกินไหมเดี๋ยวแกงให้กินอยากสดน้ำเนาะถุงสิบพันเอาถุงหนึ่งเนาะตัวนี้บ่ผักสะแงงเขาก็มีอันนี้ก็สิบพันบ่แม่
อยาก
เดี๋ยวแบบของเขาฝาก
เออของเขาค่ะอันนี้ของเจ้า
เออ เออตัวนั้นเขาเนี่ย
หอยเนี่ยพี่น้องเยอะมาก
ทงสิบทงโอ้ทงเศร้า
หอยจูบถุงเท่าไหร่แม่หอยจูบ
ทงสิบ
อ๋อ ตุ้ยเด้อนี่
ตุ้ยได้ยามนี้พี่ได้มะกล้วยก็มีเอาอันหน่อไม้เนาะน้องน้อยอยาก
สองถุงสิบห้าได้บ่
อันนี้ยานางไม่พร้อมเด้อลูกนี่แม่แถมไปให้
สองถุงสิบห้าได้บ่
ได้บ่แม่
เอาสามทงเศร้าหาไปอือนี่แม่ขายแหกหมานยังไม่ได้ขายเอาสาม
หมานหมานหมาน
คือสิให้เอาหลายแท้กินบ่เบิด
เบิด
ไม่หมด กินบ่เบิด
ก็กินให้มันอ้วน
กินให้อ้วนว่าซะพี่น้องเราว่าคิดว่าสิ้นหมูไว้ <laughs> กินบ่ตุ้ยเนาะพี่น้อง
สองถุงสิบห้า
สองถุงสิบห้าเนาะ
ไม่ใช่ได้ก็ได้ลูก
หา
ตัวนี้แม่ในลูกหลา
เอา
สาก็ก็ความก้อยแม่พอน้ำลูก
ตัวนี้คือคักตัวนี้เป็นหน่อเนาะเอาสองถุง แกงหน่อไม้ให้ตากล้องกินก่อนนะ
เออ
ถุงถุงเศร้า เอาแม่
ขอบใจเด้อลูก
โดย น้องน้อยยังหัวน้องน้อยเอาว่ะมีโปรโมชั่นเนาะ ซื้อเขียดแถมมันพัก พักไปเลาะเบิ่งอีก
พักมีพอ
ยามนี่นะผักกาดหลายเนาะผักกาดซอม อืม
เอายังโม่ ผักชีเด้อเอ้ยแกงใส่เขียด
ใส่ผักชี แกงอยู่บ่เขียดถ้าสิแกงใส่อันนี้ บ่เอาเนาะ
ออมใจเขียด
ได้หนวดปลาหมึกค่ะ
ต้องตื่นบ่
โอ้ยคนเอ้ยคนมา แม่นบ่คือบ่แม่นได พี่น้องมีพักนี้อีก อะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมด อืม หอยขัวบ่อันนี้ พี่น้องมีหอยหอยขัวเด้อฮานนี่ หอยอย่างนี้แม่ หอยจูบ
หอยปลาปิ้ง
ป้าพี่น้องเว้าค่อยๆ หอยจูบนะตั้งอ้วนตั้งพี่ยามนี่ค่ะ เอ้ยมีกินบ่เนาะสิซื้อ หนองหนองเฮาก็มีแต่ว่าน้ำยังบ่แห้งเนาะ มันพี่พี่น้องเอ้ย
เขียดหลายขนาดเนาะมื้อนี้เนาะ ส่งเท่าไหร่ ส่งละเศร้า
เก้าพัน
อ้วนมาก
เออ ว่ามักถั่วคืองามแท้พี่น้อง มัดเท่าไหร่เอ่ย ห้าพันพี่น้อง ยามนี้มักถั่วถูกเนาะผักก็ถูก น้องน้อยเอาอะไรไหม
โอเคละหลายบ่พักยังได้เยอะเออ บ่ได้ไปทานเลยบ่เดี๋ยวนี้แหละ
มีแต่หอยจูบหานี่เนาะ
ขนมมาเดี๋ยวมากระทาน
เอออ้าวว่าสิซื้อมากระทันลืมเลยค่ะ ซื้อบ้องนี่บ่
เอาไปขายผักเอาไปเหมาตลอด
ที่เนี่ยเศร้าไปหลาย
เออ
ว่าแต่
เข้าบ่ได้ไปเจ้าน่ะมาหดพี่
เอาบ่
เดี๋ยวนี้
กินบ่
เขามาขายกันนี่นะเขามาขาย
น้องน้อยอยากกินอันนี้ เหลืองๆบ่
ตรงนี้
ถุงหนึ่ง แต่กล้องเราก็หิวนะคะ
กินข้าวอยากเข้าด้วย เขาไม่กินข้าว
ใช่
ร้านนี้ด้วย มีอะไรอีก
ซื้อเด้อซื้อเด้อ
เขียด ถุงเท่าไหร่ สาวพันพี่น้อง สะอ่อนได้เนาะเขียดหลายเนาะยามนี้ป้าถุงเท่าไหร่อันนี้ นี่ก็สาวพันนะคะสี่สิบบาทพี่น้อง ผักอันนี้ก็มีร้านนี้ยังได้หลาย <laughs> อันนี้ถุงยี่สิบบาทพี่น้องตัวนี้ อันนี้ผัก ผักขม อืม เอาไหม ฮะ กินก้านมันเนาะ โอ้ น้องเบิ่งคือสิหลายเนาะ แต่ว่ามีแต่แนวทึกๆ มีแต่ของทึกๆ คืออันนี้นะ หมากกะทันนี่ พื้นหมากกะทันพื้นบ้านเนาะ ยี่สิบบาทได้นี่พี่น้อง เบิ่งคือสิแพงแต่บ่ได้แพงเนาะ อันนี้ก็สองถุง ยี่สิบห้าบาท ผัก ผักขี้ส้มด่างขมพี่น้อง อันนี้ข้าวปุ้น สิบเจ็ดพัน สิบเจ็ดพัน เกือบสามพัน ประมาณยี่สิบเจ็ดบาทตัวนี้ข้าวปุ้นพี่น้อง ตากล้องเราอยากกินอะไรแซ่บๆพี่น้อง แล้วก็อันนี้ เขียดพี่น้องเขียดนี่ เขียดโมเนาะ เขียดใหญ่พี่น้อง ถุงละสามพันกีบกับสี่สิบบาทนี่ สองถุงพี่น้อง สามถุง ถุงละสี่สิบบาท พี่น้องเขียดขาค่ำค่ะ คักคัก มันโตใหญ่เนาะ เราสิเอาเมื่อแกงใส่ผักที่ส้มด่างขมนี่ โตใหญ่คักขนาดเลย น้องโตเกียวเคยไปคุดตอนยังน้อยนะพี่น้อง เพื่อที่ได้โตหนึ่ง เพิ่นดุดดุดดุดลงในเหิบพันเหิบอันหนองค่ะนะพี่น้องน้ำแห้งแล้วแบบมันสิอยู่ในหั่นเนาะ แต่ว่าอันนี้นะเขาเจ้าไปก้านเอากลางคืนพี่น้องแบบว่าตามห้วยตามทุ่งนาหั่นแหละ นี่แล้วก็มี แต่กองเขาคืออยากหลายอย่างแท้เนาะพี่น้องน้องน้อยเพิ่นอยากแกงหน่อไม้พี่น้องนี่ ซื้อเมื่อสู้น้องน้อยกิน เพิ่นมักแบบแนวสดน้ำอะนะพี่น้อง น้องโตเกียวกับมักเนาะแบบว่า เวลาเราไม่เมื่อยนะ กินแบบพวกประเภทแกงประเภทแบบ แกงอะมันมีแห้งพี่น้องเอ้ย
ระวังรถนะจ๊ะ
โอ้ย เอารถนี่สิไปใส่ เออสิถอยเข้านี่ แบบคนที่เพิ่นขายอาหาร ปิดมาทางพี่ คนที่เพิ่นขายอาหารพื้นบ้านนะเพิ่นก็สิมาไวเนาะพี่น้อง คือเฮามามื้อนี้น่ะสิบสองโมงพี่น้อง ก็คือเพิ่นมาเบิดแล้วพวกแบบขายอาหารพื้นบ้านแบบนี้ค่ะเพิ่นสิมาไวเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบพวกเสื้อผ้าบ่กระโปรงกระเป๋า gift shop นะเพิ่นสิมาประมาณบ่ายโมงเนาะดีแต่ว่าเฮามาไวพี่น้องบ่ซั้นหาเบิดเดะถ้ามันมีน้อยน่ะเบิด แต่ว่ามื้อนี้ค่ะ ถือว่ามีหลายเป็นตะเลาะขนาดเลยพี่น้อง มีทั้งหมากกล้วยพื้นบ้านเนาะที่ชาวบ้านเพิ่นปลูกลืมถาม ลืมถามให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าหวีเท่าใดพี่น้อง แต่ว่าอยู่ตลาดน่ะหวีละยี่สิบบาทอะแพงก็พอไปพอมาเนาะแต่ว่าอันนี้น่าจะถูกกว่า ได้เต็มมือเลยพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย